قال الله تعالى فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون Maka zahirlah kebenaran Nabi Musa dan batal barang yang mereka itu perbuat sihir. เลยชัดเจนและความจริงของนบีมูซาว่านบีมูซานั้นจริงถูกต้อง Dan batal barang yang mereka itu perbuat sihir และก็batal
ข้างล่าง
สิ่งที่พวกนั้นทำการsihir อะไรวะ
ข้างล่าง ข้างล่างสุดกอละฟิรเอา
ก็เป็นเอา หลังสุดเลย
อะไร
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لنخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون นะ เลยเพราะว่าได้แสดงผลกันแล้วใช่ไหมเนาะ พวก นักเล่นกลก็ได้ เครื่องมือของมันคือไม้กระเฉียก พอมันโยน ข้าวไปโยน ข้าวไปกลางสนามนั้น ไม้กระเฉียกของพวกมันเนี่ยจะกลายเป็นงู มีทั้งเหล็กมีทั้งใหญ่ นะถึงนบีมูซาโยนไม้เท้านบีมูซาโยนไม้เท้ากลายเป็นงูใหญ่ กลายเป็นงูใหญ่เลยกินงูของพวกนั้นหมด กินงูของพวกนั้นหมดที่นั่น นะ หันไปข้างคนชิปที่นั่นงูนะ พอหันไปข้างคนคนกลัวแหล่น เห็นกันเหยียบกัน นะตาย นะ25,000นะ นะ25,000นะ เลยนบีมูซาก็ได้เอาไม้เท้าได้ นะได้เอางูจับงู มาพอนบีมูซาจับกลายเป็นไม้เท้าลกเท นะ เลยพวกนักเล่นกล พอเห็นเช่นนั้นก็มันเชื่อบางคนว่าของนบีมูซาเรียนของแท้ของจริง นะของพวกมันเป็นกลดอกแต่ของนบีมูซาไม่ใช่กลที่ มันเป็นมุอญิซาต นะเป็นอภินิหารที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้กับนบีมูซา เลยพวกนั้นก็ได้สุญูดต่อตุฮัน สุญูดต่อ Tuhan ที่นั่นในการที่พวกนั้นสุญูดกับ Tuhan นั้นฟิรเอาน์โกรธ นะ قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لنخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. Kata Fir'aun, Fir'aun กล่าวว่า Fir'aun ได้พูด kepada tukang sihir ได้พูดกับนักเล่นกล yang sudah sujud kepada Allah Ta'ala นักเล่นกลที่ได้สุญูดต่อ Allah Ta'ala แล้วนะ Adakah sudah kamu beriman dengannya Musa? มีหรือพวกเจ้าได้อีมันกับมูซาแล้วหรือ Dahulu daripada bahawa aku izin bagi kamu ก่อนจะจากฉันนี่ฉันคือฟิรเอาน์ พวกเจ้าได้อีมันกับมูซาแล้วหรือก่อนจากฉันนั้นอนุญาตให้กับพวกเจ้า Bismillahirrahmanirrahim. Kata Fir'aun, Fir'aun กล่าวว่า Fir'aun ได้กล่าว kepada tukang sihir ได้กล่าวกับนักเล่นกล yang sudah sujud kepada Allah Ta'ala นักเล่นกลที่ว่าได้สุญูดต่อ Allah Ta'ala แล้ว Fir'aun ว่า pula adakah sudah kamu beriman dengannya? <clears throat> มีหรือพวกเจ้านั้นได้อีมันกับ มูซาแล้ว Dengannya dengan Musa พวกเจ้าได้อีมันกับนบีมูซาแล้วหรือ Dahulu daripada bahawa aku izin bagi kamu ก่อนจะจาก ฉันอนุญาตให้กับพวกเจ้า ฉันไม่ทันอนุญาตให้พวกเจ้าที่พวกเจ้าอีมันซะแล้ว Bahwasanya ini satu mekar hailah yang kamu perbuat mekar pada negeri ini. แต่จริงนี่นะ satu mekar เป็นหนึ่งการต้มไฮลอคือเป็นหนึ่งทางเลี่ยง yang kamu perbuat mekar ที่พวกเจ้า ได้ทำการต้ม นะ pada negeri ini ในเมืองนี้ Supaya kamu mengeluar akan ahlinya เพื่อว่าพวกเจ้านั้นจะได้พาออก akan ahlinya กับชาวเมืองนี้ Daripadanya daripada negeri เพื่อพวกเจ้านั้นจะได้พาชาวเมืองนี้ออกจากเมืองนี้ Maka lagi kamu tengok Apa yang kena kamu daripada azab aku? ดังนั้นต่อไปพวกเจ้าจะได้เห็น ว่าอะไรที่พวกเจ้าจะถูกอาซับของฉันว่าจะถูกอาซับอะไรเจ้าจะได้เห็นต่อไป นะ ลาอุกัติอันนะอัยดียกุมวะอัรจุละกุมมินคิลาฟินซุมมะลาอุศลิบันนะกุมอัจมะอีน Demi sungguhnya aku hendak kerat akan segala tangan kamu. ขอสาบานแต่จริงฉันต้องการจะตัด ทั้งหมดมือของพวกเจ้า Dan segala kaki kamu และทั้งหมดตีนของพวกเจ้า daripada bersalah-salahan จากการขัดแย้ง ปันพือล่ะ tangan kanan kaki kiri ตัด มือข้างขวาตัดตีนข้างซ้ายนั่นแหละ ตัดไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามือขวาตีนขวาไม่ใช่ตัดมือข้างขวาตัดตีนข้างซ้ายนั่นคือการตัด แตกต่างกันนะbersalah-salahan ขัดแย้งหรือแตกต่างกัน Kemudian aku hendak solo akan kamu. หลังจากนั้นฉันต้องการจะแขวนพวกเจ้าสิเกลียนทั้งหมด ตัดมือตัดตีนเลยแขวนคอให้ตาย Jawab tukang sahid ตอบคำของฟิรอูน Qalu inna ila rabbina munqalibun. Kata mereka itu ของไหนล่ะ tukang sahid. Tukang sahid ได้กล่าวว่า นักเล่นคนกล่าวว่า bahwa kami แท้จริงพวกเรานี่ kepada Tuhan kami kembali sekalian pada akhirat. พวกเรากลับไปหา Tuhan ของพวกเราทั้งหมดเลยในวันอาคิเราะห์ พวกเราทั้งหมดกลับไปหา Tuhan ในวันอาคิเราะห์ Dengan apa jalan ada ia ด้วยหนทางไหน ada ia jalan หนทางไหนก็ไม่ว่า เราต้องลบไปหา Tuhan อยู่แล้ว Dengan bunuh engkau atau lain ด้วยการที่ว่า เจ้าน่ะฆ่า atau lain หรือเอิ้นจากเจ้าฆ่า Tiada kami hirau dengan bertakut engkau itu. เราไม่สนใจดอกการหลอกให้กลัวของเจ้านะเทพฟิรเอาน์ เจ้าหลอก ให้เรากลัว เราไม่สนใจ เพราะว่าเรา ต้องลบไปหา Tuhan อยู่แล้วจะต้องตายอยู่แล้ว เจ้าฆ่าเจ้าไม่ฆ่าก็ต้องตายอยู่แล้ว Kerana kami dapat rahmat Tuhan kami apabila mati. เพราะพวกเรานั้นจะได้รับความเมตตา นะของ Tuhan ของเราเมื่อใดเราตาย การตายในอีมาน ก็ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ นะ วะมาตันกิมุมินนาอิลลาอันอามันนาบิอายาติร็อบบินาลัมมาจาอัตนา Dan tiada engkau azab seksa daripada kami และเจ้านั้น ไม่ได้อาซับไม่ได้ลงโทษจากพวกเรา Melainkan sebab bahawa beriman kami dengan segala ayat alamat tanda kekuasaan Tuhan kami. ยกเว้นที่เจ้าอาซับนั้น สาเหตุ แต่จริงพวกเรานั้นได้อีมันกับทั้งหมดอายัด ทั้งหมดเครื่องหมาย ในความมหาอำนาจของตุฮันเรา นะเราได้อีมัน กับเครื่องไม้ ในความเป็นมหาอำนาจของตุฮัน พอเราอีมันนั้น เจ้าก็ได้อาซับเราเจ้าก็ได้ลงโทษไม่ใช่เรื่องอะไรที่ นะเรื่องเราอีมันกับตุฮันดอก แต่tatkala datang ia akan kami ในเมื่อใด alamat เครื่องหมาย kekuasaan ของอัลลอฮ์ถึงมายังเรา Bukan sebab-sebab lain ไม่ใช่ด้วยสาเหตุอื่น ที่เจ้านี่ ลงโทษเรา ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ เรื่องกับเราอีมันกับ เครื่องหมายในความเป็นมหาอำนาจของอัลลอฮ์ดอก นะ ไม่ใช่ว่าเรื่องอื่น Kata tukang sahid lagi นักเรียนคนแรงต่อไปเล่าว่า Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Hei Tuhan kami, hei Tuhan ของพวกเรา Tuangkan atas kami itu จงทุ่มเท บนพวกเรานั้นซอบาตให้เรามีความซอบาทุ่มเทความซอบาให้เราได้รับ Atas siksa Fir'aun ini บนการลงโทษของฟิรเอาน์นี้ ฟิรเอาน์ลงโทษก็ลงโทษไปนะ นะให้เราซอบาเราไม่กลัว ถึงเรื่องก็ตายอยู่แล้ว แต่ฟิรเอาน์ไม่ลงโทษกันนี่ไม่มีใครคำฝ่าไหมเนาะ Dan matikan kami hal Islam sekalian และขอให้อัลลอฮ์เดียวนี้ ให้พวกเรานั้นตายในสภาพเป็นอิสลามทั้งหมดเลย Waqala al-mala'u min qaumi Fir'aun Dan berkata oleh orang besar-besar daripada kaum Fir'aun bagi Fir'aun และได้พูดและคนใหญ่ๆจากพวกของฟิรเอาน์ ได้พูด กับฟิรเอาน์ Atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard. Adakah engkau tinggal Musa dan kaumnya supaya berbuat fasik pada dalam bumi Mesir? มีหรือเจ้าเฮฟิรเอาน์มีหรือ ท่านเฮฟิรเอาน์ นะ Tinggal Musa ละมูซาไว้เพื่อไม่เอาชีวิตมูซาซะ Dan kaumnya และพรรคพวกของมูซา Supaya berbuat fasik pada dalam bumi Mesir เพื่อ ละไว้ละมูซาไว้ เพื่อจะได้ทำความเสียหายในแผ่นดินเมส Dengan bawa seruan kepada menyalahi engkau นะ มูซาทำความเสียหายนั้น โดยการ bawa seruan คือชักชวน kepada menyalahi engkau ให้มันขัดกับท่าน ชักชวนคนให้มาขัดกับท่าน ท่านชักชวนคนให้มากราบไหว้ มากราบไหว้ท่านแต่มูซาชักชวนคนให้ไปกราบไหว้อัลลอฮ์ วะยะซะรกะวะอาลิฮะตัก Dan tinggal ia akan dikau และก็มันละกับท่านนะ Dan Tuhan engkau ละ Tuhan ของท่าน Tiada semuanya ไม่กราบไหว้ Dan adalah Fir'aun perbuat beri mereka itu asnam kecil-kecil, semua mereka itu akan dia. และยังและฟิรเอาน์นั้นได้ทำให้กับพวกนั้น นะ ทำอัสนาม kecil-kecil ทำ นะรูปปั้นที่เล็กๆรูปภาพที่เล็กๆ Semua mereka itu akan dia พวกนั้นก็ได้กราบไหว้กับรูปปั้นเล็กๆนั้น Dan kata ia และฟิรเอาน์กล่าวว่า Aku Tuhan kamu ฉันนี่คือพระเจ้าของพวกเจ้าพวกท่าน Dan Tuhan asnam itu และ Tuhan เป็นพระเจ้าของรูปปั้นนั้น รูปปั้นที่ฟิรเอาน์ทำให้ นะแล้วกับ คนที่กราบไหว้รูปปั้นอย่างเดียวนั้น Tuhan ที่ใหญ่มันคือฟิรเอาน์เนี่ย นะมันว่าฉันเป็น Tuhan ของรูปปั้นนั้นและ Tuhan ของคนที่ไหว้รูปปั้น Qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Kata Fir'aun lagi, Fir'aun ได้กล่าวต่อไปแล้วว่า Aku hendak bunuh segala anak lelaki mereka itu ฉันต้องการจะฆ่าทั้งหมดลูกชายของพวกนั้น Dan hidup akan segala anak perempuan mereka itu และฉันจะไว้ชีวิตกับทั้งหมดลูกหญิงของพวกนั้น Seperti yang kami sudah perbuat dulu daripada Zahid Musa. เหมือนอย่างกับที่ฉันได้เคยทำมาก่อน ก่อนจากปรากฏมูซา นะคือลูกชายนะฆ่าหมด ก่อนจะปรากฏมูซานะเพราะมีคนทำนายว่าจะมี เด็กผู้ชาย นะเกิดมา คน ล้อมราชบัลลังก์ของฟิรเอาน์เลยฆ่าหมดเด็กชาย นี่ต้องการให้ฆ่าเด็กชายต่อไปละ ไว้เด็กหญิง Dan kami atas mereka itu kerasi sekalian. และเราฟิรเอาน์ว่าบนพวกนั้นนั้นเราบังคับทั้งหมดเลย นะ Maka perbuat Fir'aun akan yang demikian itu เลยฟิรเอาน์ทำเช่นนั้นแหละ ฆ่าลูกชายไว้ลูกหญิงใครเกิดลูกชายฆ่า Maka mengadu Bani Israel kepada Musa เลยได้ฟ้องพวกบันิอิสราเอลต่อมูซา akan yang demikian itu กับสิ่งดังกล่าว ไว้ มูซา ฟิรเอาน์ฆ่าหมดเลยลูกชายนั้น ไว้ลูกหญิงดอก Qala Musa liqaumih kata Nabi Musa bagi kaumnya Nabi Musa ได้แลงกับพรรคพวกว่า Ista'inu billahi wasbiru Minta tolong kamu kepada Allah พวกเจ้าจงขอความช่วยเหลือต่อ Allah dan sabar kamu และพวกเจ้าจงซอบา atas menyakiti mereka itu นะบนการทำความเดือดร้อน ข ของพวกฟิรเอาน์ อินนัลอัรฎลิลลาฮิยูริซุฮามันยะชาอุมินอิบาดิฮ์ Bahawasa bumi Mesir ini แต่จริงแผ่นดิน Mesir ini milik bagi Allah Ta'ala เป็น milik เป็น ปกครองของ Allah Ta'ala Ia Allah นั้น beri pusakakan dia Allah Ta'ala ได้ให้มรดก นะ akan dia kan bumi dia ni Allah Ta'ala ได้ให้มรดกกับแผ่นดิน mereka yang dikehendaki ให้กับผู้ที่ Allah Ta'ala ประสงค์ daripada segala hambanya จากทั้งหมดบ่าวของพระองค์ Bukan milik Fir'aun ไม่ใช่เป็น milik Fir'aun ที่แผ่นดินนี้นี่ milik ของ Allah Wal aqibatu lil muttaqin Dan keserahan kepujian itu bagi segala orang yang takut akan Allah. และสุดท้ายการยกย่องเดียวนี้ได้รับแก่ทั้งหมดคนที่กลัวกับ Allah Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Tadi kama. Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Wallahu a'lam. Syai'un lillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.